เรื่องนี้ไม่ค่อยมีใครพูดแต่ผมจะพูดให้คุณฟังนะครับ หลายครั้งที่คุณพยายามจะวิ่งหาแนวทางการเพิ่มยอดขายธุรกิจ หลายครั้งที่คุณพยายามวิ่งหาวิธีการ double ยอดขายธุรกิจของคุณ และคุณก็ create สิ่งใหม่ตลอดจนรู้สึกเหนื่อยกับการสร้าง Product รู้สึกเหนื่อยกับการทำสินค้าใหม่ๆ คุณฟังผมนะ หยุดทำครับ วิธีการที่ง่ายที่สุดไม่ใช่การสร้างสิ่งใหม่ เพื่อขายให้ลูกค้าเดิมครับ แต่มันคือการ increase สิ่งเดิมให้ดีมากกว่าเดิม ยกตัวอย่างเช่น สมมติลูกค้าทักแชทคุณเดือนละ ร้อย คนนะครับ คุณปิดการขายได้ สิบ คน สมมติของชิ้นละหมื่นแล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมกดเครื่องคิดเลขพร้อมกันเลยนะ ให้คุณเห็นภาพเลย ร้อย คนปิดได้ สิบ คนของชิ้นละ หมื่น บาท คุณจะได้ หนึ่งแสน บาทต่อเดือน เยอะไหม เยอะ แปลว่า conversion rate หรืออัตราการปิดการขายคุณคือ สิบเปอร์เซ็นต์ครับเพราะร้อย คนทักมาปิดได้ สิบ หลายคน เฮ้ย กูต้องทำสินค้าเพิ่มไปขายคนอีก สิบ คนนี้ น้อง ใจเย็นๆ มึงก็เพิ่มจาก สิบเปอร์เซ็นต์เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก่อนก็ได้ เนื่องจากว่าคุณ training ตัวเองหรือ training ทีมงานเพื่อให้เขาเปลี่ยนขายเก่งขึ้นมากกว่าเดิม คุณได้ยอดขายเพิ่มแล้ว แต่คุณไปไปสร้าง Product ใหม่คุณใช้เวลา สองถึงสาม เดือน กว่าจะได้ขาย กว่าจะได้เพิ่มยอดขาย มันกินเวลาและทรัพยากรคุณมาก และคุณก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสร้างสินค้าใหม่มามันจะขายได้หรือเปล่านึกออกปะถ้าสมมตินะ conversion rate คุณปรับเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ ร้อย ปิดได้ ยี่สิบ คนนะครับ ยี่สิบ คนคุณ หมื่น บาท คุณได้ยอด double จาก หนึ่งแสน เป็น สองแสน แล้ว เห็นปะมันทำได้แบบง่ายๆเว้ยคำถามคือคุณจะทำอย่างไรต่างหากเพื่อให้ยอดขายมันโตขึ้น การทำสิ่งเดิมดีกว่าเสมอครับ เว้นแต่มันตัน เว้นแต่มันไปต่อไม่ได้แล้ว นั่นแหละคือจุดที่หลายๆคนมองข้าม ดังนั้นอย่าวิ่งสร้างสินค้าใหม่ๆตลอดเวลาครับทำสิ่งเดิมให้ดีและต่อยอดให้ดีขึ้นครับ และคุณจะได้ยอดขายที่เพิ่มขึ้นเอง